ก็สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาตามผลนะครับ เมื่อวานที่ผมทำไว้นะครับ กับ น้ำประปานะครับ พร้อมแร่ธาตุ ไม่ได้ พักนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตายไหม เดี๋ยวผมขอหากุ้งก่อน ก็จะมาให้อาหารด้วยนะครับ แหนแตกเยอะเลยนะครับ ไปไหนหมดละ นี่นะครับเห็นแล้วนะครับ กุ้ง น่าจะมุดเนี่ยครับอยู่ในท่อเนี่ยครับ แสงมันสะท้อน ผมไม่แน่ใจว่าท่านเห็นไหมเนี่ยครับ อยู่ตรงท่อนะครับ ใต้จอเนี่ยครับ น้ำมันจะขุ่นๆ เห็นไหมครับ มุดอยู่ตรงนี้ครับขึ้นมาแล้วครับ เนี่ย เดี๋ยวผมต้องปิด แสงถ่าย มองไม่เห็นเลย อยู่ข้างล่างนะครับ ก็เหลือไม่เยอะแล้วนะครับ แต่ผมไม่เห็นกุ้งตายนะครับ เพราะฉะนั้นผมจับขายไปเยอะแล้วนะครับ สกลนะครับ น่าจะถึงวันนี้ครับ ก็เกาะอยู่นะครับ ข้างปูนหนึ่งตัวนะครับ เห็นไหมครับ ก็ไม่มีตายนะครับ จากวันแรกที่ผมเลี้ยงนะครับ จนถึงวันนี้นะครับ 23 เช้านะครับ กุ้ง จากวันที่ตายเยอะๆนะครับ จนถึงวันนี้ ท่านใดที่ติดตามผมจริงๆนะครับ จะรู้ ท่านจะดูในคลิปแรกนะครับ ท่านจะรู้นะครับ อันนี้ครับบนหัวท่อนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีออกนะครับ การเลี้ยงอย่างนี้ ผมเลี้ยงแบบเช็คแม่ไข่นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมรีบนะครับ แต่ถ่ายคลิปแล้วก็น่าจะไปทำงานละ ผมจะอัพลงให้นะครับ ไม่ว่าท่านจะเลี้ยงยังไงนะครับ แต่สำหรับผม ผมเลี้ยงแค่ กินอาหารโตแล้วนะครับเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้วไข่แล้วก็แม่ไข่ไปแยกไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ผมเน้นปัจจัยหลักๆแค่นั้นนะครับ เพราะถ้าเลี้ยงในนี้ปล่อยในนี้นะครับ ยังไงท่านก็จับลูกกุ้งไม่ได้ครับถ้าลูกกุ้งยังไม่โตเพราะลูกกุ้งเล็กมาก ผมขอให้อาหารก่อนนะครับ โอเคครับก็มาต่อที่รังโฟมนะครับ เช็คกุ้งครับ ไม่มีตายนะครับ เหมือนจะมีแม่ไข่เพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า ก็เดี๋ยว มันเปลี่ยนน้ำนะครับค่อยเช็คแม่ไข่นะครับ แล้วก็แยกไปไว้อีกหนึ่งที่นะครับ ทำอย่างนี้เปอร์เซ็นต์รอดเยอะกว่าครับผม สักครู่นะครับ นี่นะครับอาหาร ไปเลยครับ ใส่ไปเลย ผมยังใช้คอนเซปต์เดิมนะครับเลี้ยงกุ้งในที่แคบนะครับผม ที่แคบเท่านั้นนะครับที่เราจะทำ โอเคครับเดี๋ยวไปเช็คลูกกุ้งแล้วก็แม่ไข่ต่อเลยครับ นี่ก็เป็นลูกกุ้งของแม่ไข่นะครับ นี่ลูกกุ้ง ว่ายนะครับ ลูกกุ้งก็มีนะครับ เยอะเลยครับ นะครับผมเห็นหลายตัวนะครับใหญ่ๆครับ ลูกกุ้งนะครับ ก็มันจะมี นะครับลูกน้ำครับ ท่านใดสะดวกก็ตักออกเอานะครับ ดีผมยังไม่ค่อยว่างนะครับผมติดงานหลายๆอย่างนะครับ โอเคครับผมถ้าท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาด คลิปใหม่ๆต่อๆไปนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับผม ก็วันนี้เป็นวันที่3เช้านะครับ ถ้าใครติดตามผมมาแต่แรกนะครับก็ขอบคุณมากๆครับผม คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ